สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการตั้มแวะมาคุยครับ วันนี้คุณหมอมาพบกับคุณผู้ชมนะครับแน่นอนว่าเราเจอกันแบบนี้ก็ต้องมีเรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพดีๆมาฝากคุณผู้ชมจะเป็นเคล็ดลับอะไรแบบไหนเนี่ยเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันนะครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้โควิด -19 เนี่ยค่อนข้างที่จะเบาบางแล้วนะฮะหลายคนยังต้องเฝ้าระวังกันอยู่นะครับแล้วก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพด้วยช่วงนี้หน้าฝนด้วยนะครับโรคภัยไข้เจ็บมากับฤดูฝนนั้นเยอะแยะหลายอย่างนะครับแล้วก็ยุงช่วงนี้ชุมด้วยระวังไข้เลือดออกระวังโรคที่มาจากยุงด้วยนะครับทุกคนต้องดูแลรักษาสุขภาพใส่ใจกันสักนิดนึงคุณผู้ชมครับเรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพโดยเฉพาะเรื่องของการลดน้ำหนักควบคุมอาหารไม่ทำให้เราอ้วนมากจนเกินไปนะครับเพราะการอ้วนมากเกินความจำเป็นนำไปสู่ภาวะโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่จะถามหามานะครับ แน่นอนว่าบางคนเนี่ยอยากออกกำลังกายอยากจะลดความอ้วนนะครับวันนี้ผมเอาเคล็ดลับเรื่องของการออกกำลังกายเป็นไอเดียที่น่านำไปใช้นะครับวันนี้เอามาสัก5ข้อฝากคุณผู้ชมแล้วลองไปทำดูนะครับว่าใช้ได้แค่ไหนนะครับการออกกำลังกาย5แบบนี้คุณผู้ชมครับทำได้ง่ายๆที่บ้านก็ทำได้นะครับไม่จำเป็นต้องไปฟิตเนสหรือว่าต้องไปเข้ายิมเข้าอะไรพวกนี้คุณผู้ชมซื้ออุปกรณ์หรือ ลองฝึกทำที่บ้านก็ได้เปิด YouTube ดูก็ได้นะครับหรือว่าจะดูจากตำราอะไรก็ได้หมดนะฮะอย่างแรกเลยคุณผู้ชมผมอยากจะแนะนำเลยนะครับโยคะเนี่ยคุณผู้ชมช่วงนี้ก็นิยมนะเป็นการยืดเส้นยืดสายนะครับดัดตัวตามท่าทางต่างๆของหลักการออกกำลังกายด้วยการ เล่นโยคะนะครับ การเล่นโยคะอย่างต่อเนื่องนะครับทำให้รอบเอวลดลงได้นอกจากจะช่วยเผาผลาญแคลอรี่ต่างๆในร่างกายที่เกินความจำเป็นแล้วยังช่วยลดความเครียดไปในตัวอีกด้วยโอ้โหได้ทั้งลดความอ้วนนะครับละลายไขมันแถมยังลดความเครียดได้ผมว่ากีฬาโยคะอันนี้น่านำไปใช้ในการออกกำลังกายนะครับไม่จำเป็นเฉพาะคุณผู้หญิงอย่างเดียวที่จะเล่นโยคะนะคุณผู้ชายอย่างพวกเราก็เล่นโยคะได้นะครับลองไปฝึกกันดูนะฮะ อันที่2ต่อมาเลยนะครับเป็นออกกำลังกายเป็นภาษาอังกฤษเขาเรียกแพลงก์นะครับลักษณะเหมือนกันหกสูงนั่นเองนะครับเขาบอกว่าเป็นวิธีช่วยเผาผลาญไขมันบริเวณหน้าท้องนะฮะและรอบเอวได้ดีมากๆด้วยลองเริ่มจากท่าพื้นฐานไปก่อนนะฮะทำให้ได้วันละ30วินาทีแล้วค่อยขยับจำนวนเวลาเพิ่มขึ้นนะฮะเพราะว่า ถ้าเราหักโหมข้ามขั้นตอนไปปุ๊บเนี่ยอาการบาดเจ็บจากการออกกำลังกายจะเกิดกับคุณผู้ชมได้อันนี้ต้องระวังนะครับเราต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่าหักโหมยิ่งคนไม่มีพื้นฐานเนี่ยต้องฝึกท่าเบสิกหรือพื้นฐานไปก่อนนะครับ อันต่อมานะครับอย่างที่3อันนี้คุณหนูๆน้องๆชอบแน่นะครับฮูลาฮูปมีอุปกรณ์เป็นห่วงกลมๆสักอันหนึ่งนะฮะการเล่นฮูลาฮูปนะครับเป็นการออกกำลังกายที่ค่อนข้างจะสนุกนะครับสามารถเต้นตามจังหวะเพลงได้แต่อาจจะต้องมีพื้นที่นิดนึงเพราะว่าในการหมุนฮูลาฮูปรอบเอวเรานั้นต้องใช้พื้นที่นะครับสามารถเปิดเพลงสนุกสนุกคลอไปได้ด้วยนะครับและที่สำคัญการออกกำลังกายฮูลาฮูปเนี่ยทำให้ไม่น่าเบื่อนะครับเพราะว่ามีเพลงฟังด้วยอะไรด้วยนะครับแล้วก็ได้สลายไขมันรอบเอวเราอะไรต่างๆนะฮะอันนี้ต้องเล่นอย่างสม่ำเสมอนะครับ อย่างที่4ครับเต้น cover นะครับเต้น cover นะครับหาเพลงแดนที่เราชอบนะครับหรือเราจะไปดูจาก YouTube ก็ได้นะครับแล้วก็มาเต้นตามได้เลยนะฮะไม่ต้องโฟกัสว่าจะเต้นถูกหรือเปล่านะเต้นผิดเต้นถูกไม่เป็นไรขอให้ได้เต้นนะครับเน้นว่าเต้นได้ขยับร่างกายและที่สำคัญได้ขยับเอวก็จะโอเคนะครับเพราะว่าการขยับร่างกายขยับเอวต่างๆเนี่ยก็จะทำให้การเผาผลาญไขมันต่างๆในร่างกายเนี่ยได้มีการลงมือทำขึ้นนะฮะดังนั้นไม่จำเป็นว่าจะเต้นถูกเต้นผิดคุณเต้นตามได้เลยนะครับเปิด YouTube แล้วเต้น cover ตามได้เลยนะฮะ อันสุดท้ายคุณผู้ชมครับ cardio จะเป็นภาษาอังกฤษนิดนึงนะครับเป็นวิธีเผาผลาญไขมันได้ดีที่สุดนะครับแต่ต้องออกกำลังกาย30นาทีขึ้นไปเช่นวิ่งหรือปั่นจักรยานหรือจะต่อยมวยก็ได้เน้นการขยับเขยื้อนร่างกายให้ได้เหงื่อออกมากเยอะๆนั่นเองนะครับเพราะว่าการเผาผลาญร่างกายโดยขับออกมาเป็นเหงื่อนั้นเนี่ยพวกไขมันต่างๆมันจะได้สลายไปตามสิ่งที่ออกมากับการขับเหงื่อนั่นเองนะครับ5แบบนี้น่าสนใจมากคุณหมอแนะนำเลยนะครับว่าลองเอาไปทำดูไม่ยากนะฮะลองทำดูกันได้อุปกรณ์ของใช้ก็มีไม่เยอะสะดวกด้วยทำที่บ้านก็ได้คอนโดก็ได้อพาร์ตเมนต์ที่เราอยู่ก็ได้หมดนะครับไม่จำเป็นต้องเดินทางไปยิมหรือไปเข้าฟิตเนสอะไรพวกนี้นะครับ อยากผอมต้องขยันและต้องมีวินัยในการออกกำลังกายด้วยวันนี้เวลาหมดลงแล้วขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมอย่าลืมนะครับกดแชร์เรื่องราวดีๆแบบนี้ด้วยอีกช่องทางหนึ่งที่ YouTube Channel อย่าลืมไปดูนะครับตั้มแวะมาคุยนะฮะตั้มแวะมาคุยที่ YouTube ด้วยวันนี้ไปก่อนแล้วขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ